เตรียมผมเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่คือเราสระล้าง ล้างสารเคมีก็คือสระเพื่อที่จะให้สีติดเส้นผมง่ายแล้วก็ดัดขึ้นขึ้นลอนทีนี้เราก็มาซอยเทคนิคการซอยนะคะเราจะซอยไล่จากล่างขึ้นบนขึ้นมาเป็นชั้นเพื่อให้ซอยให้ผมมันดันขึ้นมาเนาะเป็นช่อเป็นทรงแต่ว่าวันนี้เราจะเป็น ม้วนแกนญี่ปุ่นแกนกลางไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปเพราะว่าเพราะว่าผมพี่เขาเป็นผมที่มีสุขภาพดีถ้าเราม้วนแกนใหญ่ปุ๊บอาจจะไม่ขึ้นแกนนะคะเดี๋ยวเราจะมาม้วนม้วนแกนกันต่อนะคะ ก็มาม้วนแกนเสร็จแล้วก็มาขึ้นลอนแต่ว่าเราจะใส่เฉพาะปลายอย่างเดียวไม่ได้ทำเป็นเรียงขั้นเหมือนกับดัดลอนคนแก่อันนี้ก็จะใส่เป็นวอลลุ่มปลายเฉยๆนะครับประมาณ สองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งแล้วก็ม้วนพับกลับเข้าไปนะครับแบ่งชั้นปกติแล้วก็ใส่เป็นไฟฟ้าตอนนี้กำลังกำลัง warm เครื่องอยู่เนาะประมาณสามสิบนาทีเราก็จะมาดูอีกทีนึงนะคะมาเช็คลอนแล้วก็มาโกรกให้มันเป็นลอนทีนี้ก็เตรียมผมจะทำสีได้เลยครับ ที่เราได้ทำการเอ่อโกรกนะคะโกรกโกรกน้ำยาโกรกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทิ้งเอ่อให้ ให้คืนตัวเนี่ยเพื่อไม่ให้ผมมันช้ำนะคะประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็เข้าเครื่องอบ ใช้เอ่อแค่ warm นะคะกลางๆ ไม่ถึงกับร้อนมากนะคะเป็นลมเป็นเป็นกลางนะคะแล้วก็ละอองเล็ก เออทำการโกรกนะคะวันนี้อบเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้เป็นลอนที่เป็นลอนใหญ่นะครับ เห็นไหมเราทำเผื่อสำหรับเมื่อกี้เราตัดมายาวประมาณนี้ ประมาณเอ่อลงมาพอมันเด้งขึ้นก็จะขึ้นมานิดนึงครับเป็นส่วนบนแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดรายตรงก่อนแต่ว่าวันนี้เราดัดดิจิตอลเสร็จเราก็จะมาลงสีต่อนะครับ ที่เราได้ทำการเอ่อโกรกนะคะโกรกโกรกน้ำยาโกรกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทิ้งเอ่อให้ ให้คืนตัวเนี่ยเพื่อไม่ให้ผมมันช้ำนะคะประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็เข้าเครื่องอบ ใช้เอ่อแค่ warm นะคะกลางๆ ไม่ถึงกับร้อนมากนะคะเป็นลมเป็นเป็นกลางนะคะแล้วก็ละอองเล็ก ทำสีเสร็จแล้วนะคะก็ อบสีต่อนะคะเป็นการอบเคลือบเงาผมนะคะ ก็อันนี้เราก็จะมาส่องลอนกันนะครับไดช่วงโคนก่อนนะครับแล้วก็จะมาส่องลอนให้เป็นลอนปกติเวลาที่ลูกค้าที่เอออยู่บ้านเองเนี่ยเป่าลอนใช่ไหมครับบางคนถามว่าเป่ายังไงให้ผมลอนขึ้นลอนดีก็คือให้เป่าด้านบนลงล่างนะครับอย่าเป่าด้านหน้าเพราะผมจะฟูนะครับ ส่องลอนผมเนี่ยเวลาอยู่บ้านปกติก็จะเป็นลอนขึ้นเป็นเออนี่เป็นลอนเกาหลีลอนญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นลอนกลาง ไม่ใหญ่มากแต่ว่าวันนี้เราจะมา setting ให้เป็นพองๆให้เป็นทรงลอนๆกันนะครับวันนี้เราจะมาไดร์ไดร์แบบมากกี้ไดร์บนรถเมล์ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็รีวิวขั้นสุดท้ายแล้ววันนี้เราอยู่กันมาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงหกโมงกว่าแล้ววันนี้ทำกัน หนักหนาสากันเลยแต่ว่าเอ่อปัญหาที่พอก็คือผมพี่เขาค่อนข้างสุขภาพดีมาก่อนแล้วทีนี้เนี่ยตัดสั้นเนาะเออเราตัดสั้นเรา ทำการทรีทเมนต์ก่อนนะครับล้างสารเคมี ดัด ดัดเสร็จเอ่อตัดตัดดัดเสร็จแล้วเราก็มาทำการขึ้นสีวันนี้เนี่ยสีแรกเป็นสี ash brown เดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึง ash brown จะเป็นสีน้ำตาลที่ออกหม่นๆออกเทาแต่ว่าอันนี้สีจะหม่นกว่าปกติเพราะว่าเราเคลือบเป็นการเคลือบนะครับเคลือบเคราตินแล้วก็เคลือบเอ่อตัวน้ำมันเข้าไปนะครับให้ผมมันนุ่ม ทีนี้ลอนที่ได้ก็จะไม่ไม่แข็งกระด้างแต่ข้อสำคัญที่สุดตรงนี้คือเวลาลูกค้ากลับไปสระแล้วสีก็จะค่อนข้างที่จะออกสีมากกว่านี้ยิ่งสระยิ่งสวยนะสีที่ร้านจะไม่ซีดจะไม่เออหมองแต่สีก็จะสว่างขึ้นเดี๋ยวเราไดร์รอบสุดท้ายแล้วเราจะให้ชมแป๊บเดียวนะครับ
โอไปน้ำร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ใช่หรอ
ใช่ แล้วก็สีก็พอ
ไม่ได้สิ สิบบาทต้องหักให้แอม
นะครับแล้วก็ไดร์แล้วสำคัญสุดคือ ผมที่ได้นะครับถ้าดัดสวยๆเนี่ยจะต้องไม่แข็งกระด้างต้องนิ่มแล้วเนื้อผมที่ดรายออกมาเนี่ยต้องไม่แห้งฟูไม่แห้งฟูจนเกินไปนะมาดูด้านหน้านิดนึงครับ ขอจับทรงกัน ประมาณนี้อ่า จากเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเรารีวิวอันนี้เป็นอันเป็น after นะครับเดี๋ยวบิ๊กจะรีวิวเป็นรูปภาพให้ดูนะครับตั้งแต่ก่อนและหลังนะครับว่าก่อนตอนที่มาเนี่ยเป็นผมดำสนิทเลยแล้วก็ผมเงาด้วยผมสวยด้วยแต่ว่าวันนี้มาทำสีทำสีดัดพร้อมกันผมไม่เสียได้เป็น volume อ่ะมาดูด้านหลังเลยมาน้องแอมดูด้านหลังนิดนึงนะครับตรงนี้พอดี น่ารักไหม bling bling เป็นลอนๆเป็นคลื่นๆนะครับได้เป็น volume แล้วก็ซอยไล่ทรงให้ด้านล่างเนี่ยดันขึ้นมาด้านบนทรงผมที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นเป็น volume curly ได้มันก็จะพอดีไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวยังไงรีวิวเป็นรูปภาพให้ดูนะครับ
ชื่ออะไรนะ